วันนี้ศาลปกครองได้ตัดสินคดีการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงนะคะโดยได้สั่งให้ทายาทของนายสมัครสุนทรเวชค่ะชดใช้เงินจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วก็พิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งกรุงเทพมหานครที่ประกาศให้นายวัฒนาเมืองสุขชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ศาลปกครองกลางพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งกรุงเทพมหานครที่ประกาศกำหนดให้นายวัฒนาเมืองสุขอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับกรุงเทพมหานครที่เสียหายจากการทำสัญญา ซื้อขายรถเรือดับเพลิงและอุปกรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนื่องจากศาลเห็นว่านายวัฒนาแม้จะมีส่วนเกี่ยวข้องในบางขั้นตอนแต่ว่าในส่วนการทำสัญญาต่างตอบแทนก็ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่านายวัฒนาเกี่ยวข้องกับการแก้ไขระเบียบ ประกอบกับก่อนหน้านี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษายกฟ้องนายวัฒนาที่ตกเป็นจำเลยในคดีดังกล่าวแล้วพยานหลักฐานในชั้นนี้จึงยังฟังไม่ได้ว่านายวัฒนากระทำประมาทกระทำการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงและต้องจัดซื้ออุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยในราคาที่แพง อย่างไรก็ตามคดีดังกล่าวยังไม่ถึงที่สิ้นสุดโดยคู่ความยังสามารถอุทธรณ์คดีต่อศาลปกครองสูงสุดได้ ศาลปกครองกลางยังพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งกรุงเทพมหานครที่ประกาศให้นายอภิรักษ์โกษโยธินอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับกรุงเทพมหานครที่เสียหายจากการทำสัญญาซื้อขายรถและเรือดับเพลิงและอุปกรณ์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนื่องจากพยานหลักฐานยังฟังไม่ได้ว่าเป็นการกระทำที่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจนทำให้ต้องจัดซื้ออุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัยจากคู่สัญญาในราคาที่แพงเช่นกัน ศาลปกครองกลางยังได้อ่านคำพิพากษาคดีดังกล่าว ที่กรุงเทพมหานครฟ้องคุณหญิงสุดาคุณหญิงสุรัตน์สุนทรเวชภรรยาของนายสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในฐานะทายาทโดยได้ให้ชดใช้เงินจำนวน ห้าร้อยแปดสิบ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ห้าแสนแปดหมื่น พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า จากเหตุเร่งรีบซื้อรถดับเพลิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนื่องจากศาลเห็นว่าการกระทำของนายสมัครและพลตรีและพลตำรวจตรีอธิรักษ์ตันชูเกียรติอดีตผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครที่เร่งรีบตั้งแต่ขั้นตอนการพิจารณาโครงการและทำสัญญาไม่ผ่านการตรวจร่างของอัยการสูงสุดมีลักษณะเร่งรีบให้ทันก่อนนายสมัครพ้นตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นการจงใจประมาทจึงพิพากษาให้ชำระเงินคืนร้อยละสามสิบจากจำนวนเต็มจากจำนวนเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทเศษสำหรับคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดคู่ความก็ยังสามารถอุทธรณ์คดีต่อศาลปกครองสูงสุดได้ และในคดีเดียวกันศาลปกครองก็ยังสั่งให้นายประชามาลีนนท์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยชดใช้เงินจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน ห้าแสนแปดหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดห้า อีกด้วย